ก็เป็นแค่วันธรรมดาธรรมดาที่ผมได้ออกมาล่าค่าหัวหลังจากไม่ได้เข้า Blox Fruits มานาน เอาจริงๆแล้วผมมาชอบใช้ผลฟินิกซ์มากกว่านะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีตังค์พอที่จะซื้อ ก็เลยต้องใช้ผลแสงเอามา พี วี พี แทนไปก่อน เพิ่งต่อสู้กันได้ไม่นานเนี่ยเขาก็พิมพ์คำว่าโลมาฮะ แล้วจากนั้นเขาก็พิมพ์คำว่าสแปมฮะ ซึ่งผมงงว่าจะร้องทำไมฮะสแปมเนี่ยมันเป็นแบบข้ออ้างที่ผมโคตรเกลียดเลยนะ เพราะว่าแบบสแปมแล้วมันผิดเหรอ สแปมแล้วมันหนักหัวแบบหนักหัวคุณเหรอ คือแบบทำไมอะสแปมมันผิดด้วยเหรอวะ คือแบบโอ้จากการคาดเดาไอ้ตัวนี้น่าจะเป็นโรคเอ๋อลูกอีอ้างนะ แล้วก็ไอ้พวกโรคเอ๋อเนี่ยมันมักจะตั้งกฎแปลกๆฮะ อย่างเช่น ห้ามสแปม ห้าม run ห้าม air camp ห้ามกดเผา วี สี่ แล้วก็คนพวกค่าหัวเยอะๆเนี่ยจะต้องเล่นแบบ combo ฮะ ถ้าเล่น step spam step run หรือว่า step แบบรอ skill แล้วก็ใส่ skill อะไรเงี้ยวิ่งแล้วรอ skill อ่ะก็จะโดนหาว่าไก่
俺はキリト、剣士キリトだ。
แล้วมันก็ร้องว่าแบร fake bounty คืออะไรวะทุกคนแม่งโคตรเอ๋อเลย สักพักหนึ่งก็มีคนพยายามจะมาตีผมฮะ ผมก็เลยสวนเขาเลยฮะ แล้วเขาเนี่ยก็พิมพ์ว่าผม air camp ฮะ ผมจะบอกให้นะว่าโรคลูกอีอ้างเนี่ยแพร่ระบาดหนักมากฮะ คือแบบสู้ไม่ได้ก็ร้องนู่นร้องนี่ร้องนั่นแบบร้องเผา วี สี่ อะไรเงี้ย ร้องแบบเล่น air camp เงี้ย ร้องสแปมเนี่ยไอ้พวกลูกอีอ้างเนี่ยโคตรเยอะเลยฮะ
俺はキリト、剣士キリトだ。
ทุกคนจำได้ไหมครับ ไอ้ตัวที่มันด่าผมตอนต้นคลิปอะไอ้ตัวเนี้ยมันอยู่ในเซิร์ฟนะ และตอนเนี้ยมันก็ได้ไปด่ากับคนอื่นต่ออีกฮะ เอาเป็นว่าผมจะไม่พูดมากนะ ก็เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูเองเลยฮะว่ามันพิมพ์อะไรกันบ้าง ผมลืมบอกนะว่าไอ้ตัวที่บอกว่าผม air camp กับไอ้ตัวที่บอกว่าผมมา fake bounty ตอนต้นคลิปเนี่ยมันได้มาสู้กันฮะ แล้วมันก็ด่ากันสองคนเนี้ย ผมคิดว่ามันเป็นโรคลูกอีอ้างอย่างเดียวที่ไหนได้มันเป็นโรค easy ด้วยขนาดผมอยู่ไกลๆแล้วดูแชทเนี่ยผมยังรู้สึกแบบ หืมถ้าแบบถ้าตอนนั้นมันไม่ได้สู้กันอยู่นะ คือมันสู้กันอยู่สองตัวไง แล้วผมไม่อยากลุมอะถ้ามันไม่ได้สู้กันอยู่นะ ผมอยากจะวิ่งเข้าไปใส่มันมากเลยนะ เพราะว่าถ้าผมลุมเนี่ยเดี๋ยวคนดูก็บอกว่าโอ้โหพี่ลุมทำไมอะไม่มีฝีมือนี่หว่า แล้วหลังจากนั้นเนี่ยอีกตัวหนึ่งมันก็ได้ออกเกมฮะ น่าจะทนไม่ไหวมั้งไอ้นี่โคตรแซบเลย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนผมก็ได้เข้าไปสู้กับมันฮะ แล้วมันก็พิมพ์ว่า fake bounty all runner หรือว่าคือ fake bounty เนี่ยแปลว่าปลอมนะ แล้วก็แบบล่าค่าหัวปลอมอะทุกคนวิ่งหนีหมดเลย ตอนแรกเนี่ยโอ้โหตัวเองอ่ะวิ่งยับแบบวิ่งอย่างเดียวแบบห่างยุกตูดแต่แบบ โหหนียั่งหมาทุกคนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็สาด skill ความเอ๋อให้ผมเห็นเลยนะ แล้วคำพูดนี้นะทุกคนมันทำให้ผมแบบจี๊ดแบบผมต้องไปฆ่ามันแล้วมันบอกว่าผู้เล่นวันนี้เนี่ยเวลากำลังจะตายอ่ะก็กดออกเกมฮะเพราะว่ามันอ่ะแข็งแกร่งเกินไป ผมไม่ไหวเลยทุกคนผมจะต้องไปฆ่ามันแล้วก็ถลกหนังตูดมัน หลังจากนั้นเนี่ยผมก็เปิดมันทันทีนะตอนนี้แบบในหัวผมเนี่ยผมโคตรร้อนเลยนะขนาดมันไม่ได้ด่าผมนะแบบ โอ้โหแบบทั้งปากแซบทั้งหลงตัวเองทั้งแบบ ขยะ และผมบอกก่อนนะว่าผมไม่ได้ลุมมันนะน่ะเห็นไหมเพื่อนผมยืนอยู่บนนั้นน่ะและทุกคนดูสิ่งที่มันทำฮะคนที่บอกว่าตัวเองแข็งแกร่งมากเนี่ยจนทุกคนต้องหนีออกเกมเวลาจะตายเนี่ย มันวิ่งเข้าเขตปลอดภัยทุกคนมันวิ่งเข้าคาเฟ่อะแล้วก็มาร้องว่าผมสแปมแล้วก็ทีม ผมบอกเลยนะว่าตัวเนี้ยมันเป็นโรคเอ๋อเกือบทุกชนิดเลยฮะทั้งโรคเอ๋อ easy โรคเอ๋อลูกอีอ้างโรคเอ๋อคามุยมันเป็นทุกอย่างนะฮะไอตัวเนี้ยแล้วมันก็ออกเกมหนีหายไปเลย สุดจริงๆฮะคลิปนี้คือแบบ เออผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรเยอะแยะนะก็แบบเด็กมันเอ๋อนะทำไงได้อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะผมจะได้มีแรงไปตบโรคเอ๋อต่อ